สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมบอนที่ป้อมปลูกไว้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบอน สายพันธุ์ช้างเผือกใบบัวนะคะ ตัวนี้นะคะกระดูกเขานะคะที่เป็นเส้นๆตัวเนี้ยด้านในเนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้มจัดนะคะแล้วก็จะมีสีชมพูละเลื่อละเลื่อออกมานะคะ ตัวนี้นะคะลองชมดู ตัวนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะสาวน้อยป่าแป้งนะคะแล้วก็ ช้างเผือกใบบัวเหมือนกันเลยทีนี้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมคะว่าบอนสองกระบะนี่ค่ะ นี่มีความแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะตัวเล็กกว่าส่วนตัวนี้ก็คือจะใหญ่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะไม่นิดนะคะต่างกันเยอะมาก นะคะลองเทียบไซส์ให้ดูว่าอย่างฝั่งนี้นะคะ ก็จะประมาณ เนี่ยค่ะ ฝ่ามือเรานะคะส่วนฝั่งนี้ ก็จะ เท่านี้ ความแตกต่างตรงนี้นะคะเพื่อนๆซึ่ง ความสังเกตคือ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งที่ใบใหญ่ ตัวนี้นี่คือป้อมหั่นเขา หัวหนึ่งค่ะประมาณหัวนิ้วโป้งเนี่ยป้อมหั่นเขาประมาณ สี่ถึงหก ไม่เกินนั้นนะคะลักษณะที่ได้ของใบและกอนะคะก้านเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ นะคะใบก็ค่อนข้างใหญ่ เวลาแทงหน่อมาแล้วนะคะเพื่อนๆลองดู พอแทงหน่อออกมาเนี่ยค่ะหน่อเขาก็ ก้านเขาก็จะประมาณนี้เลยค่อนข้างอวบค่ะเพราะว่า ตัวหน่อเขาอะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากเพราะว่าเราหั่นแบบหั่นประมาณสี่หรือหกประมาณนี้ค่ะไม่ไม่ขาดไม่เกินนี้นะคะก็คือกระบะนี้ที่ป้อมทดลองไว้ ส่วน กระบะนี้ นะคะ ส่วนกระบะนี้คือ เจ้าบอนจิ๋วทั้งหลายนี่คือป้อมหั่นแบบ เอ่อประมาณปลาย ปลายนิ้วก้อย ประมาณปลายนิ้วก้อยนะคะหัวเขาใบลักษณะใบที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะต้นที่ได้ก็จะเป็นแบบต้นเล็กๆนี่ต้นประมาณนี้นะคะ การหั่นหัวเนี่ยมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นที่แทงใบแทงยอดออกมานะคะถ้าหั่นเล็กก็จะได้ต้นเล็กนะคะ หั่นใหญ่ก็จะได้ใบใหญ่ๆ หั่นเล็กๆแบบนี้ได้จำนวนนะคะได้จำนวนเน้นจำนวนเน้นขยายพันธุ์ให้มันได้ปริมาณมากๆส่วนใครที่แบบ อยากได้ฟอร์มกอหรือตัวต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะคะก็ไม่ต้องหั่น ไม่ต้องหั่นเล็กนะคะ หั่นเน้นใหญ่ๆไว้ก่อนหรือไม่ก็ไม่ต้องหั่นเลยนะคะไม่ต้องหั่นเลยคือเวลาปลูกก็จะได้มาเป็นฟอร์มกอนะคะ เพื่อนๆก็ ลองหัดปลูกดูค่ะ สายรักการปลูกนะคะ ทดลองทุกแบบนะคะ ได้มีความสุขจากการสังเกตต้นไม้ในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มารับชมคลิปการปลูกบอนจากหัวนะคะ หั่นใหญ่ได้ต้นใหญ่ หั่นเล็กได้ต้นเล็กนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้อมชวนปลูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ